กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงเองก็ได้รับหน้าที่แทนแอดมินไออีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม ได้เดินทางติดตามกับพระอาจารย์ 388 มาที่วัดบ้านจานหรือว่าวัดหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อเทืองก็จะมีเรื่องเล่ามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังแทนน้องไอครับ ก็มีอยู่ว่าพระอาจารย์เพิ่นบอกมื้อนี้ว่า เพิ่นฝันดีครับท่านผู้ชมฝันดีครับ ฝันดีมากๆเลยวันนี้ ก่อนที่พระอาจารย์จะบอกสู่ฟังเพราะว่าพอเทืองเดินทางขึ้นมาหา พระอาจารย์ทั้งสององค์มื้อนี้ก็ ปรากฏว่าพระอาจารย์เพิ่นก็ได้ถามยายบัวก่อนว่ายายบัวฝันดีบ่ ยายบัวบอกว่าฝันดีอยู่ก็บอกสู่ฟังมื้อนี้ พระอาจารย์เพิ่นก็เลยว่าพระอาจารย์ก็ฝันดีคือกัน ฝันเห็น พระเจ้าอยู่หัวครับผมฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัว องค์ที่10นี่ครับรอ10ก็เป็นว่าฝันดีแล้วครับสองคืนซ้อนอาจารย์เพิ่นว่า ก็ อย่าลืมเด้อครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ไอสตาร์ชาแนลหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยได้เดินทางไปหาคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อไปครับ ครับผมก่อนที่จะไปเบิ่งหรือไปฟัง ตัวเลขหรือความฝันจาก ปู่ 388กะ พอเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมเบิ่งเป็นบริเวณวัดว่าอารามซะก่อนครับของวัดหลวงปู่หมุน ว่าสวยงามส่ำใดหรือว่าน่าเลื่อมใสศรัทธาส่ำใดครับผมไปเลยครับท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่พ่อเที่ยงได้พาท่านผู้ชม เบิ่งสถานที่วัดว่าอารามหรือว่าวัดหลวงปู่หมุนหรือว่าวัดบ้านจานไปที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อเที่ยงจะมาเว้าความฝันให้ฟังครับท่านผู้ชมเป็นความฝันของ ปู่ 388ครับผม เป็นหยังจังหวะต้องมาบอกให้ฟัง เพราะว่าปู่เพิ่นบอกเพิ่นฝันดีมา2คืนแล้วครับฝันดีติดกัน2คืนเลยครับท่านผู้ชม ซึ่งปู่เพิ่นกะ เว้าสู่พ่อเที่ยงฟังพอพ่อเที่ยงเดินทางไปหาปู่แล้ว ปู่ก็เลยเอามาเว้าความฝันแต่ว่าก่อนที่ปู่จะเว้าความฝันนั้นเพิ่นปู่ได้ถามกับพ่อเที่ยงว่าฝันดีบ่จังซี่นะครับท่านผู้ชมพ่อเที่ยงก็ฝันบ่ค่อยดีพ่อเที่ยงก็บ่แม่นว่าฝันบ่ดีครับพ่อเที่ยงคล้ายๆว่าพ่อเที่ยงบ่ค่อยฝันครับก็เลยบอกว่ายายบัวครับเป็นคนฝันดี บอกว่ายายบัวเป็นคนฝันดีก็เว้าความฝันให้ฟังปู่เพิ่นก็เลยบอกว่าปู่ก็ฝันดีคือกันว่าซั่น ฝันดีแนวใดว่าซั่นพ่อเที่ยงได้ถามปู่ว่าปู่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันเห็น พระเจ้าอยู่หัวครับผมเป็นล่อ10ครับท่านผู้ชมเป็นล่อ10นะครับท่านผู้ชม เป็นล่อ10ครับเห็นฝันเห็นติดกัน2คืนเลยครับท่านผู้ชม ก็ตามที่ปู่บอกแหละครับล่อ10ว่าล่อ10คล้ายๆว่าล่อ10มาหาปู่จังซี่นะปู่บอกประมาณนี้แหละครับ ว่า จังใดเนี่ยแต่ว่าก็เว้าตามตรงก็น่าจะเป็น ล่อ10เพิ่นมาหาปู่นะพระเจ้าอยู่หัวมาหาปู่ ปู่ก็บอกแต่แค่นี้ครับผม แต่ว่าปู่ก็เลยบอกพ่อเที่ยงอีกครั้งหนึ่งว่าจะลืมเด้อพ่อเที่ยงว่าซั่น จังใดจังใดก็จะลืมเด้อล่อ10ว่าซั่นล่อ10อาจจะเป็น เพิ่นได้ถามกับป้าบ่นอแม่นๆครับถามกับป้าฝนว่าล่อ10เพิ่นอายุหลายปานใดพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นอายุหลายปานใด ป้าฝนก็เลยว่าพระเจ้าอยู่หัวล่อ10นี่เพิ่นอายุ68ปีครับท่านผู้ชม อายุ68ปีพ่อเที่ยง ก็ได้ฟังจากปากปู่ว่าอย่าลืมเด้อสันพ่อเที่ยง การซื้อไว้แน่เพิ่นว่าจังซี่นะครับท่านผู้ชม เพิ่นบอกให้พ่อเที่ยงว่าลองเอาลอตเตอรี่ไว้แน่จักใบสองใบประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปละครับพ่อเที่ยงก็เลยจำความเว้าของปู่ได้ครับวันนี้เดินทางมากับปู่อยู่ที่วัดหลวงปู่หมุน พ่อเที่ยงก็ได้จัดไปครับ <coughs> วันพ่อเที่ยงหรอกครับเป็นยายบัวครับยายบัวเพิ่นก็เลย จัดไปครับท่านผู้ชม นี่ครับจะให้เบิ่งเป็นยายบัวเพิ่นเอามาครับ ยายบัวเป็นคนเอามานะครับท่านผู้ชม นี่ครับยืมยายบัวมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ เบิ่งดีๆชัดๆเลยครับท่านผู้ชม เห็นกันบ่ครับ เพราะว่าป้าฝนก็บอกว่า พระเจ้าอยู่หัวร.10นี่เพิ่นอายุ 68 ปีครับ ปู่เพิ่นก็เลยว่าให้ลองหาลอตเตอรี่มาเสี่ยงโชคเบิ่งครับ เพื่อมีโชคมีดวงเนาะเพราะว่ายากได้ครับที่หลายๆ คนหลายๆท่านจะฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวนี่ครับ ปู่ก็เลยบอกยายบัวยายบัวก็เลยจัดมาครับพอเที่ยงเอามาให้ท่านผู้ชมลองเบิ่งครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็ให้ดูเพื่อความบันเทิงครับผม นี่ครับเป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง เพราะว่ายายบัวเพิ่นได้จัดมาพอเที่ยงเลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ลองเบิ่งครับ ผมหามีท่านใดที่ชื่นชอบกับยายบัวเนาะถ้าบ่ชื่นชอบก็บ่ว่ากันครับผม นี่ครับ เป็นความฝันนะครับท่านผู้ชมความฝันของปู่ 388 ครับ ซึ่งได้พูดให้ยายบัวกับพ่อเทืองกับป้าฝนได้ฟังยายบัวก็เลยจัดมาซะมันติดได้ติดตามมากับปู่เป็นที่เรียบร้อยก็เลย เห็นอยู่วัดหลวงปู่หมุนเพิ่นมาว่างล่ะครับ ก็เลยจัดมาจะเห็นกันเป็นตัวตรงบ่เนาะหรือเป็นตัวกลับเนาะครับท่านผู้ชมตอนนี้พระเที่ยงกับผ้าพระอาจารย์สององค์เพิ่นมาถึงที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะว่าเดินทางไปหลวงปู่หมุนหลักเดินทางมากลับมาก็อาจจะค่ำแน่ครับผมขึ้นไปแล้วพระเที่ยงก็จะขอตัวกลับแล้วครับ เพราะว่ามันอากาศก็เป็นค่ำมืดแล้วครับ ผมก็เป็นอันว่าตัวเลขที่พระเที่ยงหาให้มื้อนี้ก็น่าจะเป็น68ครับท่านผู้ชม68นะครับท่านผู้ชมอย่างที่คุณป้าตีความฝันให้ของพระอาจารย์หรือว่าปูนล่ะครับ ปู่ 388ก็บอกว่าฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัว คุณป้าก็เลยตีให้เป็นอายุของพระเจ้าอยู่หัวก็68ครับผมก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับก็ยังคือเก่าละครับพอเที่ยงก็จะว่าความเก่าก็คือ ให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง หรือว่าให้ดูเพื่อความสนุกหรือว่าความบันเทิงครับผม สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไอสตาร์ชาแนลในเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยคนหนึ่งได้เฮ็ดคลิปดีๆไปฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อไปครับผม คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงพบแต่ความโชคดีต้อนรับปีใหม่เฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อครับ ไปละครับ